ฮัลโหล แกพูดนะคะ อืม ก็ มาไลฟ์ตอนสี่ทุ่มนะคะ <laughs> เอ้ยสี่ทุ่มครึ่งค่ะ อืม พอดีแก อ่าทบทวนภาษารัสเซียแล้วค่ะ ภาษารัสเซีย อืม จะเป็นแบบ สนทนาภาษารัสเซียแบบเรียนเร็วนะคะ แบบว่า อืม ภาษารัสเซียสำหรับนักท่องเที่ยวอะค่ะ เดี๋ยวก็เอามาอ่านดู มันทบทวนค่ะ จริงๆก็ เล่มนานมาก เก่ามาก <laughs> เห็นเคปขีดขีดขีด เป็น เขียนนะคะ เหมือนตัวอักษรเหมือนหัดอ่าน เขาจะมีคำอ่านภาษาไทยให้อะไรเงี้ยค่ะ เก็บก็ อ่านอ่านออกนะ อ่าน ถ้าภาษาจีนอ่านออก ภาษารัสเซียนี่ต้องอ่านออกค่ะ มันจะเป็นตัวอักษรขีดขีดเอ่อไม่ไม่ ไม่เยอะเหมือนภาษาจีนนะคะ นี่ภาษารัสเซียอ่านออกได้ค่ะ เนี่ย อันนี้คือภาษาจีน ภาษาจีน การโรงแรมและการท่องเที่ยวนะคะ เกี่ยวกับโรงแรมเลยนะคะ ก็อ่าน ยี่เหา อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เราจะอ่านได้เราก็ต้องเรียนภาษาจีนพื้นฐานก่อนนะคะ อันนี้มันเป็นแบบ เฉพาะคนที่ โรงแรมนะคะ โรงแรมทุกโรงแรมเลย ถ้ามีลูกค้าคนจีนก็ เขาจะต้องเรียนนะคะ อืมต้องฝึกพูด <laughs> พูดผิด ฝึกพูดเดี๋ยวว่า ภายในโรงแรมมีอะไร การต่อสายโทรศัพท์ในโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การ ก็จะมีอะไรแบบเนี้ย <laughs> อันนี้เป็นภาษาจีนเพื่อการโรงแรมนะคะ ก็อ่าน มันอีกเล่มหนึ่งนะคะ ภาษาญี่ปุ่นพื้นฐานไปแล้วนะคะ หนึ่งสองระดับพื้นฐานไปแล้ว นี่ เราก็ต้องพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีก นี่คือภาษาญี่ปุ่น อ่านธุรกิจนะคะ ศัพท์เกี่ยวกับธุรกิจ ก็เคย ตอนเรียนเรียนกับอาจารย์คนญี่ปุ่นเนาะก็สอนคำศัพท์ที่เกี่ยวกับ เราก็ผ่านหูผ่านตาเกี่ยวกับคำศัพท์ธุรกิจมาบ้างนะคะ ตอนที่ที่เรียนกับอาจารย์ มันมีคำศัพท์เกี่ยวกับบริษัทเนี่ยแหละ แต่ตอนนั้นคือเก็บเรียนขั้นพื้นฐานนะเนี่ยอันนี้อันนี้ของเรานะคะ พอเรารู้แกมมารู้อะไรเงี้ยเราก็อ่านออกได้ภาษาญี่ปุ่นนะคะ เราก็อ่านเรียนภาษาญี่ปุ่นธุรกิจ แล้วก็มีภาษาญี่ปุ่นเพื่อการโรงแรมมันมีหนังสือ อ๋อไม่ได้ให้เดี๋ยวเอามาดูในโรงแรมภาษาญี่ปุ่นเกี่ยวกับโรงแรมก็คือตรงแผนกต้อนรับนะคะเขาจะพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นเงี้ยอืมภาษาจีนก็แผนกต้อนรับ พูดยังไงต้อนรับแขกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมมีหลายภาษา <laughs> ก็อ่านทบทวนนะคะ เล่มหนามาก <laughs> แล้วคนไม่ชอบเรียนภาษานี้เปียวเวลเลย <laughs> ทุกคนเรียนได้อะค่ะ ไม่ต้องเรียนจบเอกญี่ปุ่นมา ถ้าอยากเรียนและตั้งใจเรียนจริงๆเราอยากทำเออฉันอยากเก่งพูดภาษาญี่ปุ่นเก่งค่ะ พอมีเป้าหมายที่อยากจะพูดได้เราก็เรียนได้นะคะ แต่เราก็มีคนไกด์ไลน์ให้ ถ้าเรียนเองใน YouTube อะไรเงี้ยจะเรียนเรียนไปก็เบื่อ ไม่มีคนอธิบายให้อะไรเงี้ย มันก็เรียนได้ แต่ว่าคนคนนั้นต้องแบบมีวินัยกับตัวเองนะว่าจะเออฉันจะพูดภาษานี้ให้ได้นะ จะพูดภาษาญี่ปุ่นให้ได้นะในปีนี้ จะพูดภาษาจีนให้ได้นะ บางทีพูดพูดไป เรียนเรียนไปก็เบื่อนะคะ เบื่ออะไร พูดยังไม่ได้สักที <laughs> ไม่มีคนพูดอะไรอะ เราต้องมีคนไกด์ไลน์ให้อ่ะ เก็บเรียนกับอาจารย์ญี่ปุ่นนะ ตอนที่เรียนอะ โชคดีที่อาจารย์เขาจะบอกว่า เอ่อถ้ามีปัญหาอะไรก็มาปรึกษาอาจารย์ได้นะ เกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นเนี่ยแหละ แกจะติวให้อะไรเงี้ย เราต้องมีคนคอย guideline ให้ภาษาอะไรเงี้ย เพราะเกฟชอบเรียนภาษา เนื่องจากว่าเวลาเราไปเที่ยวเราจะเห็นแบบเนี้ยเราก็แปลไม่ออกอะ เราก็จะเอ๊ะอะไรวะ <laughs> ทำไมดูมันแปลไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่เขาไม่จีนกับภาษาญี่ปุ่นนะ คนเขาไม่ค่อยพลเมืองประชาประชาชนเขาอะไม่ค่อยพูดภาษาญี่ปุ่นเอ้ยภาษาอังกฤษไงเราก็ต้องเรียนเอาไว้ ภาษารัสเซียก็เหมือนกันนะคะ เขาไม่ไม่ไม่ชอบพูดภาษาอังกฤษอะ เขาจะพูดแต่ภาษาเขาอะ เราก็เรียน มันมันมีพื้นฐานมาจากตั้งนานแล้วนะดูดูเล่มดูความเก่าของเล่ม <laughs> สมัยนานมากเลย <laughs> ยี่เด็กเด็กเด็กๆเลยอะภาษารัสเซียเชื่อไหมเนี่ยไม่คิดว่าโตมาเราจะต้องอืมอะไรนะ เราคิดว่ามันไกลตัวกับการพูดภาษารัสเซียเนาะ ทีนี้พอเราไปเที่ยวที่พัทยาเท่านั้นแหละจ้ามีแต่ภาษารัสเซีย คนที่เนี่ยเขามาเที่ยวเมืองไทยภูเก็ตก็เยอะนะคะ คนรัสเซีย เมืองเขาเป็นเมืองหนาวเขาจะชอบมาเมืองไทยเพราะทะเลสวยทะเลที่เมืองไทยสวยอะเปิมทะเลที่อื่นไม่รู้รู้ว่าเมืองไทยทะเลสวยมาก <laughs> มาลดีฟก็สวยเมืองไทยสวยมากอะมีอยู่อันหนึ่งอะเป็นทะเลแหวก เดินทางเดินกลางทะเลเลยนะคะ เนี่ยอยากไปดูอะไม่กล้าไปตอนดูรายการของพี่ติ๊กกับ Navigator อะแกไปยืนกลางทะเลเลยนะ เป็นทะเลเขาเรียกว่าทะเลแหวกอะจังหวัดอะไรก็ไม่รู้ จังหวัดสตูลหรือจังหวัดอะไรเนี่ยนะน้ำขึ้นน้ำลง ให้น้ำอันนี้เริ่มตรงกลางทะเลไปเลยนะคะ มันจะเป็นเนินทรายให้ ไม่รู้ว่าตอนไหนตอนน้ำมันจะขึ้นมาวูสวยมากเลย เดินกลางทะเล <laughs> อันนี้ อันนี้ก็จะเน้นการสนทนานะคะ เราจะหัดเขียนตัวอักษรก่อนให้ให้อ่านออกเขียนได้ อักษรอ่านยังไง อักษรรัสเซียเทียบกับอักษรไทย เราก็จะแล้วก็ฝึกพูดสนทนา อันนี้ไปที่สนามบินพูดยังไง พูดทักทายเป็นภาษารัสเซียนะคะ ถามสารทุกข์สุขดิบ ถามอะไรอะ คุยเรื่องอาหาร แล้วก็อะไรอะ เขาอะไรอย่างเงี้ย มันมีที่ในชีวิตประจำวันที่จะต้องใช้อะ <laughs> คำศัพท์เกี่ยวกับวันเดือนปีอะไรอย่างเงี้ย มีในที่โรงแรมด้วย เวลาเราไปเที่ยว ก็ไม่ยากนะคะ เราเรียนฝึกพูดจะต้องพูดให้ได้อะถ้าเรียนแกรมมาก็ก็จะรู้สึกว่าเบื่อ เราเอาพูดในชีวิตประจำวันจะต้อง ถ้าไปร้านอาหารต้องพูดแบบเนี้ย อะไรอย่างเงี้ย พูดภาษารัสเซียต้องพูดแบบนี้ ไปสนามบินก็ต้องพูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เราจะเอาฝึกพูดให้ได้อะ อืม พอเราพูดได้เราก็จะมีกำลังใจในการเรียน <laughs> เพราะว่าเรียนมาตั้งนานพูดไม่ได้สักที ก็หมดกำลังใจอะเป็นหมด passion <laughs> วันนี้ก็คุยนานแล้วล่ะสี่ทุ่มครึ่งจะห้าทุ่มแล้ว เก็บขายเสื้อนะคะ เสื้อยืด แอล วาย นะคะ ตอนนี้เก็บก็ใส่อะค่ะ อืม เนี่ยค่ะ อืม เห็นไหมคะ แอล วาย แล้วก็สีขาวไซส์ L นะคะ อืม สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ส่งฟรีเดลิเวอรี่ แล้วฟรีไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ห้าสิบบาทนะคะ อืม โอ้ยก็มีนะคะ คอร์ส ลืมคอร์สภาษารัสเซียก็ สามสิบ ชั่วโมงนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ภาษายาก ห้าพันเก้าร้อย บาทนะ อืม <laughs> เราจะบอกทยอยคอร์สบอกนะคะ วันนี้ก็ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ จะออกไปข้างนอก อันนี้เขาเคอร์ฟิว สี่ทุ่ม ถึงตีสี่อะค่ะ ใครจะออกไปข้างนอกหรืออะไรก็ตาม อย่าลืม นะคะ หน้ากาก ใส่หน้ากากให้ปลอดภัย save โควิดนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ <laughs> โอ้ยไลฟ์ หน้าตาเหมือนแมว <laughs> เหมือนแมวพี่โค้งมา <laughs> นี่ก็ขอ อืม ให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ Have a good night dream นะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปนอนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ